สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับการออกมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย 7 สีนะครับก็อาทิตย์ที่ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 ตุลาคมคู่เอกก็บิ๊กจุนเนี่ยวางไว้เจ้าเขี้ยวพลันชัยเจอกับเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อย ส่วนคู่รองก็ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ฟอร์มช่วงหลังถือว่ากำลังสดนะครับวันนี้ก็เจอกับนักชกรุ่นพี่เจ้าบิ๊กแบงค์ชอโคจูฮะอีซูซู ส่วนคู่ที่ 2 ก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับระหว่างเจ้าปราบพิภพเอราวัณเจอกับเจ้าเดโชเล็กปอบริรักษ์ ส่วนคู่ที่ 1 ก็เป็นมวยรอบปูนเสือดาบดำปตททองทวี เจอกับ ฉลามเสือ นายกเอท่าสาราคู่มวยวางไว้ก็ถือว่าน่าดูน่าชมตามสไตล์ช่อง7สีนะครับ ก็ต้องย้ำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอีกครั้งนะครับการออกวิเคราะห์วิจารณ์เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับบรรยากาศตัวเฮินหน้าตู้แนวทางการห้ามของกรรมการบรรยากาศการเชียร์ที่มุมนะครับ3อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักในการเล่นในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดที่ว่า มีหูฟังอยู่แล้วก็ต้องฟังหูประกอบ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ว่ายังไม่มีตัวช่วยก็ติดต่อผมมาได้แล้วกับมวยหูดอนสุราษฎร์เบอร์โทรก็ 086 004 1256 นะครับฟังทุกวันที่มีมวยครับเดือนละ 2,000 บาท ฟังเฉพาะมวยตู้เดือนละ 1,000 บาทนะครับก็สนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับเบอร์โทรผมก็จะเมมไว้ข้างล่างนะครับ ก็เข้าสู่การออกวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย 7 สีนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นมวยรอบปูนเสือรอบที่ 2 นัดแรกเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าดาบดำปตททองทวี เจอกับ ฉลามเสือนายกเอท่าสารา ดาบดำปตททองทวีเนี่ยเป็นมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ด ซ้อมอยู่ที่ค่าย ที่เด็ก 99 เป็นมวยเข่าแล้วเป็นมวยเข่าเปิดเกม มีลูกต่อยท้องต่อยหน้าในมีลูกล็อกลูกรัดลูกหักลูกเทเหนียวหนึบนะครับเหนียวหนึบเลยส่วนเจ้าฉลามเสือนายกเอท่าสาราเนี่ยเป็นมวยจาก อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องตระกูลมวยอีกคนนะครับมีพี่ชายมีน้องชายต่อยมวยกันหมดทุกคนเลย 3-4 คนก็เป็นน้องชายของเจ้าเด่นสาบัวนายกเอท่าสาราหรือว่าเจ้าเด่นพันชัยนะครับต่อยทรงเดียวกันหมดทุกคนเลยเป็นไมเข่าปั่มรัดควัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีนะครับไฟล่าสุดก็ ชนะน็อกเจ้าบัลลังก์ทรัพย์ส.สละชีพมานะครับคู่นี้ถ้าเกิดว่าประกบมาก่อนที่จะมาต่อยมวยรอบนะครับคู่นี้ประกบมาดูว่าค่อนข้างจะห่างนะครับแต่ว่าทางมวยมาเจอกันในมวยรอบก็ถามว่าแพ้ได้ชนะได้นะครับแต่ว่าเบอร์มวยการผ่านมวย ลูกตื้อลูกทรหดหัวจิตหัวใจความแกร่งเนี่ยผมดูว่าเจ้าดาบดำยังเหนือกว่าเจ้า ฉลามเสือคู่นี้ผมยังชอบที่เจ้าดาบดำปตท.ทองทวีนะครับ ส่วนคู่ที่2เนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าปราบพิภพ เอราวัณเจอกับเดโชเล็ก ปบริรักษ์ เจ้าปราบพิภพเอราวัณเป็นมวยจากจังหวัดยะลานะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเอราวัณอยู่ที่จังหวัดยะลาเป็นมวยซ้ายทรงมวยนี่สวยเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายในมีลูกขวางหน้าดันแทงสู้ทับเหลี่ยมตัวดีแต่ไฟล่าสุดเนี่ยต่อยกับเจ้าเพชรอ่าวไทยเนี่ยก่อนที่ว่าจะมาชนะน็อกเจ้าเพชรอ่าวไทยเนี่ยดูว่าสภาพร่างกายผมดูว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่า วันนั้นถือว่าดวงดีสุดๆได้จังหวะต่อยหมัดพังศอกแล้วก็พลิกชนะ น็อกเจ้าเพชรอ่าวไทยนะครับ ส่วนเจ้าเดโชเล็กปบริรักษ์เดโชเล็กเป็นมวยจาก จังหวัดสงขลาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวินนะครับก็ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้ามังกรหยก TN มวยไทยมาครับก็เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่าเปิดเกมปั๊มรัดควัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเด็กคนนี้นะครับก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมดูว่า หัวจิตหัวใจยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมดูว่าเขาพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเด็กเนี่ยเริ่มโตเต็มวัยแล้วมาอยู่ดีกินดีซ้อมดีเด็กตัวนี้ผมดูว่าเป็นตัวสอดแทรกของมวยรอบนี้นะผมดูว่าเป็นลึกๆเนี่ยเป็นม้ามืดนะผมดูว่ายังไงเนี่ยต้องเข้าไปสู่รอบ4คนสุดท้ายนะครับค่อนข้างจะสูงนะครับเด็กยิ่งต่อยยิ่งพัฒนานะครับคู่นี้เนี่ยตามทรงมวยก็ดูว่าเจ้าปราบพิภพจะได้เปรียบครับแต่ที่คู่นี้ผมบอกรองไปที่เจ้า เดโชเล็ก ปบริรัตน์ครับอาทิตย์นี้ดูว่าพลิกได้สบายๆนะครับ ส่วนคู่รองของรายการนะครับจะเจอกันระหว่างเจ้า ยอดเพชรพอเจริญแพทย์ ยอดเพชรพอเจริญแพทย์เนี่ยเป็นมวยจาก นครราชสีมาซ้อมอยู่ที่ค่ายพอเจริญแพทย์ ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเพชรภาคภูมิโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับเป็นมวยรูปร่างดีเลยสูงทะลุตูดปอดยอดขุนพลเป็นมวยเข่าเปิดเกมฝั่งหน้าดันแทงฟอร์มช่วงหลังถือว่า กำลังสด กำลังห้าวนะครับส่วนคู่ชกวันนี้นะบิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอิซูซุบิ๊กแบงค์นี่เป็นมวยจากจังหวัด อุบลราชธานีนะครับเป็นมวยฝีมือตั้งรับจับทางเก็บอาวุธมวยเก่งนะครับยืนมวยสวยยืนมวยนิ่งไฟล่าสุดเแพ้นอกเจ้าเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภานะครับคู่นี้เนี่ยกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยอยู่กับเจ้าบิ๊กแบงค์ส่วนเจ้า ยอดเพชรจะได้รูปร่างได้สภาพร่างกายความสดความห้าวคู่นี้เนี่ยผมแนะให้สมาชิก ใจเย็นเล่นช้านะครับให้ฟังบรรยากาศหน้าตู้ว่าสิ่งแวดล้อมตัวเฮินเขาเล่นใครแล้วก็เล่นตามเขาครับเล่นตามเขาคู่นี้แนะให้ใจเย็นเล่นช้านิดหนึ่งครับไม่ต้องรีบนะครับแต่ตอนถ้าลึกๆถามว่าลึกๆยังก็ยังชอบใครลึกๆผมก็ยังชอบที่เจ้า บิ๊กแบงค์ชอโคยุฮะอีซูซุนะครับดูว่าเบอร์มวยการผ่านมวยจะได้เปรียบเจ้ายอดเพชรนะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเจ้าเขี้ยวพรัญชัยเขี้ยวพรัญชัยเป็นมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่กับนายหัวโกเดะพรัญชัยอยู่ที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ไฟล่าสุดเนี่ยต่อยกับเจ้าจอมโหด หมูปิ้งอร่อยจุงเบยมานะครับวันหมดยกดูว่าเป็นต่อ4-5-1นะเป็นต่อ 4-5-1 แล้วกรรมการก็ ชูให้แพ้ไปนะครับ ก็เป็นมวยต่อยได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับมาตรฐานดี ส่วนเจ้าเพชรไพรินศิษย์หนุ่มน้อยเพชรไพรินศิษย์หนุ่มน้อยเป็นมวยจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซ้อมอยู่ที่ ป่าตองอำเภอภูเก็ตนะครับอยู่ที่ค่ายศิษย์หนุ่มน้อย ก็ไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้า อนุวัฒน์นักกินปลาหรือว่าเจ้าประตักสยามซิมบี้มวยไทยมานะครับก็เป็นมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกเสริมนะครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมานะครับต่อยที่เวทีมวยลุมพินี วันนั้นเนี่ยเจ้าเขี้ยวหยุดไปนานนะประมาณ8เดือนกลับมาไฟแรก ส่วนเจ้าเพชรไพรินเนี่ยสดขึ้นมา มันก็ต้นๆก็ คู่ขี้ครับถือว่าไม่ห่างกันตั้งต่อเขี้ยวประมาณ 3-2 5-3 แต่ว่าต่อยกันเนี่ยก็อีอาร์อีอาร์แต่ว่าจังหวัดสุดท้ายดอกสุดท้ายก็เป็นของเจ้าเขี้ยวตลอดครับเจ้าเพชรไพลินทำมาทำนาทำท่าจะมาก็โดนเจ้า เขี้ยวหักแล้วตีหักแล้วแทงจังหวะสุดท้ายดอกสุดท้ายเป็นของเขี้ยวตลอดวันนี้โคจรมาเจอกันใหม่อีกครั้งที่วิกหมอชิดช่องเจ็ดสีนะครับคู่นี้ผมก็ยังดูว่า เอาหนังม้วนเก่ามาฉายซ้ำใหม่อีกครั้งณช่องเจ็ดสีนะครับคู่นี้ผมก็ชอบที่เจ้า เขี้ยวพรานชัยรับดูว่าย้ำแค้นเจ้าเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยไปได้นะครับ ก็มวยชอบอาทิตย์นี้นะครับคู่แรกผมชอบที่เจ้าดาบดำปตททองทวีนะครับดูว่าเบอร์มวยการผ่านมวยยังดีกว่าเจ้าฉลามเสือ ส่วนเจ้าส่วนคู่สองผมชอบไปที่เจ้าเดโชเล็กปบริรัตน์ครับอาทิตย์นี้ดูว่าน่ารองมากๆนะเพราะเด็กเริ่มโตเต็มวัยเริ่มเต็มเวท แล้วก็ กินอยู่ดี ฟิตซ้อมดีเด็กกำลังได้ใจนะครับที่ผมบอกรองไปที่เจ้า เดโชเล็กปบริรัตน์ครับดูว่าพลิกได้สบายสบายนะครับ ส่วนคู่ที่3ผมแนะให้ใจเย็นเล่นช้าดูบรรยากาศแล้วถึงเล่นนะครับแต่ส่วนตัวยังชอบใครก็ยังชอบที่เจ้าบิ๊กแบงค์จอโคยุฮะอีซูซูนะครับส่วนคู่เอกผมชอบที่เจ้าเขี้ยวพรานชัยรับดูว่าเอาหนังม้วนเก่ามาฉายซ้ำใหม่อีกครั้งนะครับ ส่วนตัวเดียวโดดโดดอาทิตย์นี้นะผมชอบที่เจ้า เขี้ยวพรานชัยนะครับส่วนมวยเอาไปแทงมวยสเต็ปเอาไปแทงมวยชุด3ตัวอาทิตย์นี้ตัวแรกผมชอบที่เจ้าดาบดำปตททองทวีตัวที่2ผมชอบที่เจ้า เดโชเล็กส่วนอีกตัวเอาไป เจ้าเขี้ยวพลันชัยรับ3ตัวนี้นะครับ ดาบดำ เดโชเล็กแล้วก็เขี้ยวนะครับเอาไปแทงมวยชุดนะครับ ก็ก่อนจากการนะครับก่อนจากการก็ขอให้พี่น้องพ้องเพื่อนแล้วก็สมาชิกของผมทุกท่านนะครับลุ้นมวยอย่างมีสติ เข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ